เสร็จแล้วเราก็จะปิดไว้เหมือนเดิม กลัวแมวมันจะมาคุ้ยหรือว่าหมามาคุ้ยมันจะมีปัญหา มันไม่เหมือนเราคุ้ยเองนะทุกคน ถ้าเราคุ้ยเองเราจะรู้ขนาด รู้จังหวะ แล้วมาดูยอดต่างๆของยอดมัน กิ่งมันมาถึงนี่ กิ่งตรงนี้มันยาวมาถึงนี่ เราก็ต้องให้น้ำระดับนี้เลยนะ ระดับยอดของมันเนี่ยค่ะ และเรามาดูยอดของเขาเนาะ นี่ ยอดของเขาแตกใหม่ค่ะทุกคน ปรากฏว่าทุเรียนเรามันแตกใหม่ จากการที่เราขุดนะ นี่ไงค่ะทุกคนค่ะ นี่ 3 วันค่ะ นี่ 3 วันมันแตกยอดใหม่มาอย่างนี้เลย คือขุดแล้วเราก็ต้องให้น้ำด้วย ไม่ใช่ว่าขุดแล้วเราปล่อยเขานะ เราก็ให้น้ำ แล้วใบที่เขามีปัญหาพวกนี้อะค่ะทุกคน พวกนี้ก็ยังมีปัญหาก็ยังเป็นอยู่เนาะ ที่เป็นใบเก่าของเขาอะนะ นี่ ใบเก่าของเขา แต่ใบใหม่เราว่ามันก็น่าจะแตกขึ้นมาใหม่อย่างนี้ แตกมาใหม่ มันน่าจะไม่มีอะไร แต่ใบตัวลายๆนี่ก็ปล่อยเขาลายๆไป แต่นี่มันแตกมาใหม่ไวมากเลยนะ การแตกยอดจากหลังจากเราขุดมา 3 วันเนี่ยค่ะทุกคน นี่ เห็นไหม ทุเรียนมันไวมาก ถ้ามันน็อกมันก็น็อก ถ้าน็อกก็ 3 วัน 3 วันเหมือนกัน ตุย ถ้ามันจะตุยก็ 3 วันเหมือนกัน ถ้าน็อกตุยไปก็ 3 วันแหละ ถ้าว่ามันแตกยอดก็ 3 วันเหมือนกัน นี่ค่ะทุกคนนะ นี่ ยอดทั้งหมดเลยใหม่ๆ เนี่ย ยอดพวกนี้เขาแตก เห็นโอกาสที่มันจะผลิตลูกให้เราอยู่ นี่ไงคะทุกคน นี่ โอเคเลยนะ วันนี้ก็ได้มาอัปเดตต้นทุเรียนที่เราขุดเนาะ แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์การทำทุเรียน ปลูกต้นสองต้น ปลูกยังไงให้มันได้ผลผลิตนะทุกคน แล้วก็ให้น้ำทุเรียนไปด้วย วันนี้ นี่ก็รองน้ำไว้ ช่วงนี้มันไม่มีฝนใช่ไหม ก็รองน้ำ แล้วก็ได้มาอัปเดตว่าใบก็จะเป็นอย่างไรหลังจากการขุด คงจะไม่มีปัญหาแล้ว เพราะเราดูทุกกิ่งเลยนะ ทุกกิ่งก็แตกมาใหม่หมดเลยค่ะทุกคน นี่ เห็นไหม อย่างที่บอกเลยว่าไอ้ตัวที่มันของเก่าเนี่ยมันก็ลายๆ มันก็ลายๆ มันคงจะไม่หายวันเดียวหรอก แต่ที่มันแตกมาใหม่เนี่ย เราก็มาลุ้นกันว่า หลังจากนี้ไปมันจะแตกมาใหม่ยอดใหม่ๆ มันจะเป็นอย่างไร เราต้องลุ้นวันต่อวันนะ การทำทุเรียนนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเราจะมานั่งลุ้นแล้วเราไม่ทำอะไรเลย มันโอกาสที่จะได้ผลยาก นั้นเราก็มานั่งลุ้นไปพร้อมๆกัน คลิปนี้ไลฟ์นี้ในการอัปเดตขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ไว้ลุ้นต่อไปข้างหน้าข้างบนนู้น ข้างหน้าที่มองเห็นโน่นโน่นโน่น หน้าโน่น ข้างบนโน่น มันจะเป็นเช่นไรนะคะทุกคน ที่เราชี้ไปตรงโน้น ว่ามันจะตุยไหม อีกสัก 2 อาทิตย์ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน